ครับตอนนี้ก็ ทางไปทางเขามาวัด วัดยังก็ <laughs> นั่นวัดภูยอดรวยโอ้ยคือออกแล้วครับ <laughs> ไงทวนทวนอยู่นะโอ้ย
ผานางคอยโหดกว่าพี่
โหดกว่านะ เอออันนี้ยังบ่อๆอยู่นะครับ <laughs> โอ้หน้าฝนนี่กัน ก็อยู่มาบ่ได้นะครับครับฝนตกตกมาเจอฝนตกตก รถผมที่จะแข็งไปนั่นนะ รถกันหนัก <laughs> เออเฮียงคนเฮียงคนบ่สู่รถ โอ้หน้าฝนนี่ผู้ใดลุยๆนี่มากที่มาอยู่ได้ได้อยู่นะครับนี่ มาจนที่ฮอดแล้วครับจึง ฮอดแต่จำชื่อวัดใด <laughs> ผู้คนพามานะครับ เออ โอ้ ครับขึ้นเนินนี่ที่ว่าบ่บ่บ่เคยได้ขับจักเทื่อเด้ครับครับตอนนี้ อุ้ย นี่อยู่ตรงอยู่ตรงภู โอ้ เพิ่นบ่ให้ขายของข้างในบ่คือว่าเขาไปโอ้คนมาหลายแต่ละครับ โอ้ย กะว่าสิมาสองคนนะนะครับ แต่ก็ <laughs> มาหลายเลย มันก็ลงไป เหยียบง่ายอะ <laughs> เออ บ่อยากคิดตอนหน้าฝนเลยครับทีนี้ครับ นี่ยังเจอ หนาวหนาว โอ้ รถมาหลาย มันก็จอดถ่ายรูปนะครับ เออ เขาป่าเขาดงนะครับคือเมื่อนี้ก็ได้ มีแต่ข้อมูลไว้ในเมืองนี้ โลกกัดบ่แน่นอนเลยครับโลก <laughs> อยู่ของนอกก็สิว่าเขาเอามาให้ นี่ก็ผู้นั่งถ่ายนะ <laughs> อุ้ย รถนี่ปล่อยไหล <laughs> อุ้ย มาบ่ถึกมือวะครับนี่ โอ้ ถูกพี่น้องด้วย รถเหตุหลายอีดีครับ นี่ทางจอดรถ โอ้ย ที่ หลายอีดีครับ จักเพิ่นมาเฮ็ดบุญมาเที่ยวมาอย่างนั้นเนาะครับเนาะ เออ นี่นี่ก็มาโอ้มาเมื่อนำบ่ สงสัยเข้าข้างหลังแล้ว ฮะ นี่แล้วเข้าข้างหลังนี่แล้วไปละหมด ครับครับสวัสดีครับอันผู้ติดตามรับชมนะครับช่องแล้วแต่สิไปเป็นทางการนะครับ มื้อนี้ผมก็ได้มาฮอด ถึง วัด วัด วัดนี้อีกแล้วลืมชื่อวัดครับ โอ้ยเนาะ นี่ครับมาฮอดเทิงๆแล้วนะครับวัด อืม วัดภูยอดรวย <laughs> ครับผม โอ้ยังตั้งดนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็มาจอด นั่งกินข้าวซะก่อนนะครับ เพราะว่าเดินทางมาที่คนผู้คนก็หลายอีดีครับมาถึกมืออีดีครับเพราะว่าก่อนที่มี หวยออกนะครับผมมื้อหนึ่งนะครับ คนก็สิมาจากทุกสารทิศครับที่เพิ่นมานะครับอยู่ อำเภอศรีเมืองใหม่นะครับขึ้นมานะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นร้านค้า นะครับเพื่อที่นั่ง กินข้าวแล้วก่อนนะครับหรือจะมีห้องน้ำก็อยู่ทางห้องน้ำก็อยู่ทางทางคุณนะครับห้องน้ำมื้อนี้ลมแห้งอีหลีครับพี่น้องครับลมแห้งมากๆเลยนะครับ ตั้งเทิงเนี่ยก็จะ ต้องขึ้นไปยังเทิงเพิ่นว่า ผู้ใดสิย่างก็ย่างไปนะทั้งเทิงสิขึ้นไปเดี๋ยวเดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่งอีกทีนึงนะครับ ว่า เป็นจั่งใดนะครับทั้งเทิงสิย่างไปก็ได้นะครับ หรือ สิขึ้นรถไปก็ได้นะครับเพราะสิมีรถบริการอยู่ดอกสามสิบบาทเพิ่นว่าซั่นนะ นะแต่ตอนนี้ก็ ขอ พักกินข้าวซะก่อนนะครับเพิ่งมาฮอดนะครับ เดินทางมาไกลนะครับ ผม มา กับหมู่นะครับ อ่ะนะครับไปจังไปชมกันเบิ่งเทิงๆครับผม อ่ะ ทางนี้ผู้ใดมักย่างกับไปเป็นทางย่างขึ้นนะครับ แค่นี้ครับ <laughs> ย่างขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้คนย่างลงมา ครับ ย่างขึ้นไปก็ระยะทางประมาณสามร้อยเนาะเห็นบ่
สามร้อยเมตร
สามร้อยเมตร อืม
ถ่ายถ่ายนี่นะ
ฮะ
สิโทรหาเมียโทรบ่ติดคืนบ่มีเด้อนี่เด้อคืนบ่มีคืนเด้อ
บ่ บ่มีบ่มีคลื่น เออบ่มีคลื่นนะ
ถ้าเป็นหลักฐานไว้ก่อนเดี๋ยวว่ามาฮอด มาฮอดแล้วบ่โทรหาเมียนะ
<laughs> ครับ ครับ <laughs> บ่มีคลื่นสัญญาณบ่มีคลื่นนะโทรติดต่อบ่ได้ครับ ตอนนี้โลกภายนอก อ่าโลกภายนอกติดต่อบ่ได้ <laughs> โทรศัพท์บ่มีคลื่น โอ้ย ถ้าหน้าฝนก็สิน้ำสิไหลลงมานี่เนาะ
มันตก
โอ้ย
ทุกมีไว้ให้เห็นไม่ได้มีไว้ให้เป็น
อืมผู้เฒ่าผู้แก่เฮาก็สิย่างขึ้นยากแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อ พอดีมาเนี่ยผู้แวะ
โอ้สาธุสาธุสาธุ
ย่างส่งขึ้นไปเรื่อยๆครับ อืม โดนแล้วคือกันต่ำโดนคือกัน โดนโดนคือกัน
ล้วนแท้แล้วมันรางวัลที่หนึ่ง
เอออ่ะไปชมเมืองข้างๆครับผม เดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่พี่
แต่จักเพิ่นสิพาย่างไปไสล่ะครับย่างนำไปนำเพิ่นเรื่อยๆนะครับเป็นสะพานเหล็กนะครับเป็น นี่ครับนี่ก็จะเป็น แอ่งน้ำนะครับ แอ่งน้ำ
เออนี่ เย็นดีได้ขึ้นไปเนาะ ธรรมชาติ อันสองมันขึ้นไปมันกินโอ้
ความตาบิน
ในตุ้มหัวอ้าปากเสนามขึ้นไปอู้หาไปเหี่ยวสิชั่ว
ว่าสิพาไปหมอผู้วันนี้ เดี๋ยวสายขึ้นไปหมอเลย ไปป้าหมอหมอแง่เหือเขาเลยครับ
เอารถสิ
ยังคือไปหมอเก้าหาแล้วก็ยังรอนะพามา เขาต้องพากันในหมอก็ลวกดิ
โอ้มันน้ำพริกเลย
เออแล้วก็เลี้ยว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 
โอ้ เป็นตลอย
คน มาญาติโยมมาหลายอีครับมื้อนี้ มาหลายคักๆอืม นี่ครับเห็นมาบุญ นี่ครับทุกคนครับ เพิ่นมาแล้วเพิ่นก็ญาติโยมมาหลายอีหลีครับพี่น้องเอ้ยนั่ง แล้วแล้วก็มานั่งเซาเมื่อยนั่งพัก เดี๋ยว พวกก้อนหินเพิ่นวางเรียงกันไว้ เออ กราบ ครับผมก็กราบไหว้เพิ่นเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเข้าไปบ่ได้นะครับ คนมาหลายครับญาติโยมมาหลายอีหลีมันมันแออัดแหน่หน่อยหนึ่งนะครับ ท่าหลายแล้วก็ทีนี้ก็เริ่มอากาศก็สิร้อนนำนะ ก็เลยก็เลยไหว้อยู่ข้างนอกนะครับ ก็พากันออกมาแล้วนะครับ โอ้ เอ้ยอันนี้ก็จะเป็นเดิน โล่งอ้อย่างอ้อมมาเลย นะครับ โอ้ เล็กน้อยก็สิหลายครับนิดหน่อยโอ้ยบ่เมื่อยบ่ อืม
โอ้น้อยๆเก่งใช่ป่ะ
บ่เมื่อยเดะเด็กน้อย อืม